สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ ดูถูกคุณไว้แล้วจะได้อะไร ก่อนอื่นเลย เรามาดูกันว่า มีผู้คนดูถูกคุณเรื่องอะไรบ้าง มาครับ เรามาดูกันว่าคุณโดนผู้คนดูถูกเรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรกเลยนะ ดูถูกว่าคุณน่ะ ชีวิตเนาะ รายจ่ายมากกว่ารายรับ มีปัญหาเรื่องการเงิน ชีวิตมีความน้อยเนื้อต่ำใจในตัวเอง มีปม มีแผล มองว่าคุณน่ะ อย่างคุณเนี่ยเหรอ ถ้าจะให้เป็นที่น่าเคารพนับถือเนี่ย ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ ต่อให้แก่กว่านี้ ต่อให้เวลาผ่านไปนานกว่านี้ ก็ไม่น่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพนับถือได้ มีการดูถูกไว้ว่า คุณน่ะรักษาคำพูดไม่ได้หรอก พูดว่าจะทำสิ่งนี้ทำให้เป็นจริงไม่ได้หรอก มีการดูถูกด้วยว่า คุณน่ะไม่อดทนเลย เจอหนักๆหน่อยเดี๋ยวคุณก็หาย เดี๋ยวคุณก็หนี คุณอยู่ทนลำบากไม่ได้หรอก คุณอยู่ ทนจนมันสำเร็จลุล่วงไม่ได้หรอก สิ่งหนักๆ สิ่งยากๆนะ แล้วก็ มีการดูถูกว่า คุณน่ะไม่ค่อยดูอะไร ไม่ค่อยสังเกต ไม่ค่อยศึกษาอะไรอย่างชัดเจนหรอก ไม่รู้จริงหรอก <laughs> ก็ต่างมุมไปเนาะ มี หลายมุมเลยเนาะ เรื่องที่ดูถูกไว้เนี่ย ทั้งดูถูกเรื่องฐานะของเรา ทั้งดูถูกเรื่องความน่าเคารพ ภาพพจน์ของเรา ดูถูกเรื่องความน่าเชื่อถือ ของคำพูดเรา ดูถูกแม้กระทั่งความรับผิดชอบเราว่า เจอเรื่องที่มันยากๆหนักๆนี่คงจะถอยไปแล้ว ดูถูกว่าเราไม่รู้จริง เอาง่ายๆก็คือดูถูกว่าเราโง่ด้วยแหละ เนาะ ดูมาไม่มากพอ โง่ เซ่อ เนาะ มา เรามาดูกัน ดูถูกคุณไว้แล้วจะได้อะไร มาดูกันว่า ดูถูกคุณไว้ แล้วจะได้อะไร จากหน้าไพ่นะ เหล่าผู้คนที่ดูถูกคุณไว้น่ะ จะได้เห็นในสิ่งที่ เขา เหลือจะเชื่อ เขาเคยดูถูกคุณไว้ว่าคุณน่ะ รายจ่ายมากกว่ารายได้อย่างเงี้ย น้อยเนื้อต่ำใจในตัวเองน้อยเนื้อต่ำใจชีวิตแน่ๆนะครับ เดี๋ยวจะได้เห็น สิ่งที่มันแปลกออกไป สิ่งที่มันต่างออกไป คือ ถ้าเกิดว่าคุณได้ลงมือ ทำอะไรสักอย่าง ในอนาคตถ้าคุณตั้งใจทำ เดี๋ยวเขาจะได้เห็นสิ่งที่มันน่าแปลกใจคือคุณทำมันสำเร็จนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจ กำไรมหาศาลเลยนะบอกเลย แล้วถ้าคุณทำงานประจำเดี๋ยวผลงาน นี้สำเร็จ มันจะ เป็นผลงานที่ ติดตัวคุณไปเป็นโปรไฟล์ ของคุณเพื่อใช้ในการเลื่อนเป็นหัวหน้าเลื่อนเป็นระดับผู้บริหารในอนาคตนะครับ บอกเลยว่า ถ้าทำสำเร็จ งานนี้งานใหญ่ เป็นโปรไฟล์ได้เลยนะแล้วก็จะได้รับการ ยอมรับเนาะเป็นที่ยอมรับ ของ สังคมนั้นนะครับ ทีนี้ ที่ดูถูกไว้ว่าอย่างคุณเนี่ย ต่อให้เวลาผ่านไปนานแค่ไหนคงเป็นผู้ที่น่าเคารพนับถือไม่ได้หรอก อันนี้จะได้เห็นเหมือนกันนะครับอันนี้จะได้เห็นเรื่องเซอร์ไพรส์เหมือนกันก็คือว่า ผู้ที่อยู่ในจุดสูงสุด คุณก็เป็นได้นะแล้วคุณก็เป็นผู้ที่อยู่จุดสูงสุดที่มีความเมตตาต่อผู้ที่ยังไม่เก่งเท่าคุณ ซึ่ง ผู้ที่เก่ง ที่อยู่จุดสูงสุดแล้วเมตตาต่อผู้ที่ไม่เก่งเท่าตัวเอง เวลาแนะนำอะไรแนะนำด้วยความเมตตา อยากให้ได้ดีไปด้วยกันนะ บอกเลยว่าความเคารพนับถือ ได้รับอย่างแน่นอน มีความน่าเคารพนับถืออย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งหน้าไพ่ก็เป็นไพ่ของพระศาสดาเลยเนาะ นี่ ผู้อยู่จุดสูงสุด ผู้ที่น่าเคารพนับถือนะครับเป็นไงล่ะ เซอร์ไพรส์นะครับ ดูถูกคุณไว้ว่าอย่างคุณนะพูดไว้ก็ทำไม่ได้หรอกนะ ทำไม่ได้อย่างที่พูดหรอก พูดยังไงมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอก อย่างคุณนะครับ ไม่น่าเชื่อถือหรอกคำพูดคุณ เดี๋ยวจะได้เห็นว่า เวลาคุณลงมือทำอะไรอ่ะ มันก็เป็นผลดีทั้งนั้นนะครับ ขอแค่คุณตั้งใจว่าจะทำจริงๆนี่ ทำอะไรก็สำเร็จทั้งนั้นนะครับ งานหนักคุณไม่อยู่หรอก งานหนัก งานยากคุณก็หนีแล้วคุณไม่อยู่หรอกนะครับ โอ้ อันนี้บอกเลย ว่าอยู่นะครับ ไม่หนีแน่ๆนะ เพียรทำ จนถึงขนาดที่ว่า แย่แค่ไหนก็พลิกจากร้ายกลายเป็นดีได้อะนะครับ อดทนทำต่อ จนมีผู้คนเข้ามาช่วยเหลือจนมีผู้คนเข้ามา support นะครับ อะไรที่ยังขาด คุณก็ได้โอกาส ได้รับรู้ ได้สิ่งที่ขาดมานะครับ มันทำให้ พอผ่านเรื่องหนักๆเรื่องยากๆนี้ไปได้มันก็เลยสำเร็จอย่างงดงามดีมากๆเลยนะครับ แล้วเวลาเจอปัญหาคุณก็ได้โอกาสพลิกร้ายกลายเป็นดีเสมอมีผู้คนช่วยเหลือเสมอนะครับ หาว่าคุณไม่รู้จริง หาว่าอย่างคุณเนี่ยนะ ไม่รู้จริงหรอกนะครับเอาง่ายๆก็จะว่าคุณโง่นั่นแหละ จากหน้าไพ่นะ คุณไม่ได้โง่หรอก วันนี้คุณอาจจะไม่เก่งเท่าเขา วันนี้คุณอาจจะไม่ได้เก่งถึงขนาดที่เขายอมรับได้ว่าเก่ง แต่ในอนาคต ผลงาน จะพิสูจน์เองว่า คุณน่ะเก่งแค่ไหนอ่ะไพ่คนเก่งอยู่ไหนไพ่คนเก่งอยู่นี่ นี่ ไพ่คนเก่ง นี่ไพ่คนเก่งอ้อเมื่อไพ่ใบนี้ขึ้นมาแสดงว่าคลิปนี้มี คนที่เป็นหมอดู คนที่เป็นนักโหราศาสตร์ คนที่เป็นนักพยากรณ์ คนที่เป็นครู เป็นอาจารย์ เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่ให้โอกาสผลงานต้นนะ ชื่นใจที่สุดเลยที่แวะเข้ามารับชมนะครับ บอกเลยว่ารู้จริงนะ เดี๋ยวผลงานจะพิสูจน์เอง ไว้ผลงาน มันออกมา เป็นที่ประจักษ์เดี๋ยวจะได้ยอมรับเองแหละ วันนี้ให้เขาดูถูกไปเถอะว่าคุณโง่คุณไม่รู้จริง นะครับ ไว้ให้ผลงานมันพิสูจน์เองแล้วกัน แต่บอกได้เลยว่าเขาจะได้รู้นะเขาจะได้รู้ว่าคุณไม่ได้โง่หรอก นะครับ มีอีกเรื่องหนึ่งที่เซอร์ไพรส์มากกว่านั้นคือ อาจจะได้ใส่เดี่ยวกันก็ได้ อาจจะได้ทะเลาะกัน อย่าง กระทันหันแบบที่เขาไม่ได้คาดคิดก็ได้ ใบนี้ อาจมีการทะเลาะกันอย่างที่ไม่ได้คาดคิดเลย เขาคงไม่ได้คาดคิดว่าคุณจะกล้าสวน กล้าทะเลาะ กล้าบวกกับ เขา เขาก็ไม่คิดว่าคุณจะกล้า ขึ้นมาแข็งข้อกับเขา เพราะว่าก่อนหน้านี้ คุณอาจจะยังไม่มั่นใจในตัวเอง หมายถึงยังไม่พอใจในชีวิตตัวเอง ก็เลยทำให้ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ในบางเรื่องนะครับ การแสดงออกอย่างมั่นใจมันเลยไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ แต่ ในอนาคตนะ เมื่อหน้าไพ่ออกมาแบบนี้นะครับ อาจจะได้มีการ ทะเลาะกัน สักหน่อยแล้วแหละ อาจจะได้มีการฉะกันสักหน่อยแล้วแหละ ฉะเพื่อให้มันรู้ว่าคุณก็ไม่ยอมนะครับ เอาเท่าที่มันพอดีนะครับ อย่าให้มันได้ไปนอนคุกนะครับ ไม่คุ้มนะ มันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างแหละ เวลามันจะไม่ไหวจริงๆอะเนาะ มันก็ต้องกระทบกระทั่งกันบ้างแหละ แต่ก็ เอาเป็นว่าอย่าให้ถึงกับขนาดมีปัญหาตามมานะครับ อย่าให้ตัวเองลำบากตามมาทีหลังแล้วกัน นะ คุณไม่ได้โง่หรอก คุณไม่ได้ไม่เก่งหรอก เดี๋ยวผลงาน ที่คุณทำสำเร็จ จะเป็นที่ประจักษ์เอง นะครับ ไปยืนเถียงกันทั้งวันก็ไม่จบหรอก เอาผลงานมาว่ากันเลยดีกว่า ยืนเถียงกันทั้งวันก็ไม่จบหรอก เอาตังค์ในบัญชีมาคุยกันเลยดีกว่า นี่ <laughs> สำหรับคำดูถูกที่หาว่าคุณจนนะครับ หาว่าคุณมีเงินไม่พอใช้นะครับ เอาตังค์เก็บมาว่ากันเลยดีกว่า ส่วนเรื่องที่น่าเคารพนับถือ เป็นผู้ที่น่าเคารพนับถือ เดี๋ยวก็จะได้เห็นเองนี่แหละครับ เดี๋ยวจะได้รู้ได้เห็นเองนี่แหละ เดี๋ยวผลงานมันสำเร็จก่อนนะ เดี๋ยวค้าขายได้ ดีๆหน่อย เดี๋ยวก็รู้เองนะครับ สำหรับคนที่ทำธุรกิจนะ ขอคำแนะนำหรือคำอวยพรสำหรับ ท่านผู้ชมคลิปนี้ครับ อีกใบหนึ่งแล้วกันครับ สุดจัด นะครับ อะไรมันจะดีขนาดนี้เนี่ย อ่ะ แล้วขึ้นมาแต่ละอย่างนะ คุณไม่ต้อง เจ็บใจกับคำดูถูกที่เขามาหาว่าคุณจน เขามาหาว่าคุณน่ะ ไม่พอใช้ไม่พอกินนะครับ ไพ่ที่คุณได้ ต่อให้คุณมีภาระแค่ไหนเดี๋ยวคุณจะบริหารจัดการ ให้ลงตัวได้ ลงตัวถึงขนาดที่ว่า อยากกินก็พอจะได้กินอยู่นะครับ อยากใช้ก็พอจะได้ใช้อยู่บ้างนะครับ แม้จะมีภาระแบบต้องรับผิดชอบนะ เก่งบริหารจัดการเก่งนะ แล้วก็ อะไรที่ไม่รู้ก็เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือเข้าหาคนที่มีความรู้ด้วยความเคารพนอบน้อม ด้วยความเคารพ นะครับ โดยกิริยามารยาทที่น่าช่วยเหลือเนาะ เข้าหาคนที่มีความรู้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยความนอบน้อมและความเคารพเนาะ เดี๋ยวจะได้คำแนะนำเดี๋ยวจะได้รับการช่วยเหลือนะครับ อย่าว่าแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เลยนะครับ จากสังคมจากเพื่อนร่วมงานจากหัวหน้าจากกัลยาณมิตรนี่แหละเข้าหาด้วยความเคารพและนอบน้อมนะครับ เดี๋ยว จะได้รับคำแนะนำเดี๋ยวอะไรอะไรก็จะได้รับช่วยเหลือถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วก็ไม่เหลือบ่ากว่าแรงนะครับ ค้าขาย กำไรเป็นกอบเป็นกำ งานประจำเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือน และแถมให้ด้วย ไม่ว่าจะ ทำธุรกิจหรือทำงานประจำ จากนี้ เดี๋ยวจะมีเสน่ห์ ดึงดูดผู้คนเข้าหา อยากจะมาเป็นมิตรอยากจะมาเป็นลูกค้านะครับ ดีไม่ดีหนุ่มหล่อสาวสวยที่อยู่ในแวดวงสังคมนั้นจะเข้าหาคุณนะครับโอ้โห ดูให้ดีแล้วกันว่าเขาโสดไหมเราโสดไหมนะครับ ถ้าอยากจะจีบกันนะ แล้วก็นี่ สิ่งไหนที่กำลังจะเริ่มบอกได้เลยว่าเดี๋ยวจะเริ่มต้นได้อย่างสะดวกนะครับจะเป็นการเริ่มต้นได้อย่างราบรื่นนะ เริ่มได้ด้วยดีนะ จะเปิดตัว อะไรใหม่ๆก็ เปิดตัวมาเลยนะเปิดตัวมาเลย อยากเปิดตัวอะไรไปใหม่สินค้าใหม่ ผลงานใหม่ๆเปิดตัวมาเลย ว่าแล้วก็ต้นฝากหน่อยนะครับ ฝากช่อง pick a card ต้นหน่อยนะ Ton Gomoot เหมือนกันนี่แหละแต่ตามด้วย pick a card ตามหลังนะครับ ฝากผลงานช่องนั้นด้วยนะครับ ผลงาน pick a card อยู่ในช่องนั้นนะครับ จะย้ายคอนเทนต์ pick a card ไปไว้ในช่องนั้นนะครับ ลอง ไปดูผลงานคร่าวๆได้นะครับต้นลงไปแล้วประมาณ5คลิปนะครับ5คลิป ลองไป survey ดูได้ลองไป search ดูได้นะครับ เพื่อ จะถูกใจนะครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่ง <laughs> อยู่ดีๆก็ tie-in ช่องใหม่ซะงั้นนะครับ นี่นะครับสรุปให้ เดี๋ยวจะมีกินมีใช้นะครับ หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะมีกินมีใช้นะเดี๋ยวคุณจะบริหารจัดการเรื่อง การเงินเรื่อง ต่างๆให้คุณสามารถ อยากกินได้กินอยากใช้ได้ใช้ ถึงแม้จะมีภาระที่ต้องรับผิดชอบนะครับแบบนี้นะ แล้วทีนี้ถ้าติดขัดอะไรเข้าหาคนที่มีความรู้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ด้วยความนอบน้อมและเคารพนะครับเดี๋ยวจะได้รับการ แนะนำได้รับการช่วยเหลือ ทำธุรกิจ กำไรงาม กำไรเป็นกอบเป็นกำ งานประจำเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือน สิ่งที่เริ่มต้นใหม่บอกเลยว่าเริ่มต้นได้อย่างราบรื่นนะครับ ดีสุดๆเลย มา มันจะถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับแค่แวะเข้ามาชมผลงานของต้นเนี่ย ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วนะครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้นทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของทุกท่านให้เป็นวิทยาทานมีคุณค่าที่สุดเลย อย่าลืมนะครับต้นฝากช่อง Ton Gomoot pick a card ด้วยนะครับ พิมพ์ชื่อช่องต้นนี่แหละแล้วก็ตามด้วย pick a card ภาษาอังกฤษนะครับ ฝากด้วยนะฝากเข้าไปดูหน่อยเผื่อถูกใจเผื่อถูกใจ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ